Under the sea <laughs> วันนี้ไปเที่ยว SEA LIFE Ocean World กันค่ะ พอเข้ามาถึงเราก็พบกับความอร่อยเลยค่ะ มาถึงก็เจอกุ้งมังกรเลยนะ แล้วก็นี่ปูทาราบะค่ะ อร่อยมาก ส่วนอันนี้ทาโกะทำให้นึกถึงทาโกยากิเลย อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
โอ้ยอะไรเขาให้มาดูไม่ได้ให้มากินซะหน่อย
ตรงโซนนี้น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่านี่ดูที่พื้นดูที่พื้นก่อน เนี่ยเราจะได้เจอฉลามแบบใกล้ๆเลยค่ะว่ายมาที่พื้นนะ คือเขาจะว่ายวนมาเรื่อยๆ แล้วก็เจ้าตัวนี้กินได้ไหมเนี่ย
สงสัยจะเริ่มหิวแล้วใช่ไหม
ปลานี้น่ารักดีคือเขาจะผุดขึ้นมาจากทรายค่ะ ที่นี่มีปลาให้ดูเยอะมากค่ะ แล้วก็การจัดตู้ข้างในเนี่ยเขาใช้แสงได้ดีมากเลยนะ คือถ้าจะไปถ่ายรูปมิกี่ว่าก็สวยดีนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โซนน่าจะเป็นป่าดงดิบเนี่ยแหละ ข้างในก็จะมีพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลานนะคะ แล้วก็มีปลาตัวใหญ่ ๆ ด้วย แต่ว่าตอนนี้เราไปเข้าถ้ำกันดีกว่าค่ะโอ้ยมืดเชียวอ่ะนี่ปลาอะไรหน้าตาไม่คุ้นเลยเนาะ แล้วตัวนี้ค่ะจะเป็นปลาที่เขาไม่มีตานะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในที่มืดมากๆ แล้วพอออกมาปุ๊บเราก็จะเจอปลาตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ คือเข้าไปดูใกล้ๆได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งพักได้นะ มีน้ำมีขนมค่ะ นี่น้องนากแต่ว่าหลับอยู่ แล้วก็ปลาตัวใหญ่ ๆ เพียบเลยค่ะ แม่แดนอยู่ในนี้เพลินๆดีนะมิกี่ว่าอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ ทั้งดูสัตว์น้ำไปด้วย ถ่ายรูปไปด้วย เพนกวินก็มาค่ะ มาแบบทั้งฝูงเลยแหละ น่ารักมาก จุดไฮไลท์ก็คือตรงนี้ค่ะ อุโมงค์ใต้น้ำนะ คือเหมือนเราอยู่ใต้ทะเลเลยค่ะ แล้วก็เดินไปเนี่ยจะเห็นปลาเต็มไปหมดเลยทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะ แล้วก็มีแบบเป็นฝูงแบบนี้ด้วยค่ะ สวยมากๆเลย ถ่ายรูปสวยด้วยแหละ กิจกรรมเด็ดของที่นี่นะก็คือว่ายน้ำกับฉลามค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ยังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามาลองยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูใหม่อีกทีนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ